ครับ
เพิ่นได้รับปากกับปู่แล้วว่าคันได้สิซื้อแหวนให้ปู่ว่าซั่นแม่สมพรคุ้มแต่มื้อที่แรกแต่เลขบ่ทันออก
อืม
วันไปวัดนิ้วแม่สิซื้อให้ปู่ไปวัดนิ้วแม่ซั่นเราโซ่แต่โอเคโอเค
อืม
ตอนแรกที่ไปซื้ออันเป็นหัวอันนั้นโอ้ยเอาของแท้ลงถือนี่ละละ
จังซี้นะ อืม
อืม
อืมให้ให้ให้วันถือเลขก่อนวันสิซื้อให้ดอกว่าวันเลยว่าจั่งซี้อันนี้ก็เลยเฮ็ดบูให้ปู่ซื้อดอกก็ถอดออกคือเก่าหั้นล่ะบ่ได้ใส่ไปไสดอก
<laughs>
เพราะว่าแม่ครูก็ย้านกินน้ำว่าน้ำมะพร้าวสิกินได้บ่ล่ะบาด
เออ <laughs>
ค่ะมื้อนี้ก็ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมา
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าแม่ครูก็กำลังสิเริ่มเนาะค่ะเริ่มสร้างมื้ออื่นค่ะบูรณะบูรณะโบสถ์เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ทั้งนอกทั้งในติดกระเบื้องปูกระเบื้องทั้งนอกทั้งในแล้วก็ทั้งฝ้าเพดานเขียนเขียนรูปปู่นำปู่เททองรูปเก่าเพิ่นมันมันมันออกหมดแล้วสีลอกหมดแล้วจั่งซี้นะให้เพิ่นวาดให้ใหม่นำแล้วก็
ก็คือสิวาดไว้คือเก่า
ค่ะวาดไว้แล้วก็อยู่ประตูอาจสิสลักเป็นรูปปู่ชีปะขาวก็บ่แน่
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืมก็เว้ากับช่างอยู่แล้วก็จักมันสิออกมารูปแบบใดเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าดีอยู่ว่าซั้นเอามันมีแต่แนวแพงๆค่ะบัดนี้มื้อนี้แม่ครูก็เลยเฮ็ดสัญญากับเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เออก็สิประมาณล้านหนึ่งล่ะค่ะก็แม่ครูมัดจำไว้แล้วสี่แสนแล้วก็ เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะร่วมบุญมาช่วยสร้างผู้ละร้อยสองร้อยห้าบาทสิบบาทค่ะร่วมแรงร่วมใจกันผู้เพิ่นโชคใหญ่เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้นำปู่เพิ่นว่าเมื่อเมื่อที่แม่ครูไปรำแม่นบ่
ครับ ครับ
ปู่เลาก็ยกมือขึ้นผู้ลางคนก็ตีได้จั่งซี้นะเลาเฮ็ดจั่งซี้ผู้หนึ่งก็เฮ็ดจั่งซี้ <laughs> จักเฮ็ดจั่งใดก็ล่ะอันอาเจี๊ยบจ้ะ
อืม
ผู้ลางคนตีได้ห้าเจ็ดแต่ปู่เลาก็เว้าย้ำอยู่ว่าสิบหกเลาก็เว้าแต่สิบหกเนาะออกแท้แน่นอนจั่งซี้ล่ะผู้ลางคนก็สังเกตได้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานในเมื่อเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วเพิ่นก็เลยอยากสร้างนำอยากให้เฮ็ดนำแม่ครูสิเป็นบุญหยังก็ตามว่าซั้นสิสร้างหมดทุกบุญที่แม่ครูพาสร้างเพิ่นเลยว่าแล้วพร้อมทั้งพวงมาหลอกมาลัยฝากเจี๊ยบมาแม่นบ่
ครับ
เทิงของเจี๊ยบของมหาเฮงนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้เนาะเพิ่นก็
เอฟซี ปู่ตานั่นนะคะ
อืมเป็น เอฟ ซี ปู่ตาหมด
อืมเพิ่นอยากถวายอะไรว่าซั่น
อืม เพิ่นก็ให้ไปจัดให้แด่ก็ได้มหาเฮงแล่นรีบบาดมื้อนี้มื้อนี้คือดุบ่สิบ่ได้ทิปบ่เนาะ
มาเฮงเอ้ยเอา อ่า เออ เออ
อืม
อ่า
มื่อนี้มีอย่างบ่
เดี๋ยวปู่ตาให้ทิปอยู่
ปกติแม่ครูนะคะเป็นคนจัด
นี่
เออ
จัดเป็นคนจัดให้ทางช่อง
ค่ะทางช่องก็หลายผู้หลายคนช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ช่วยกัน
ครับ
สิเป็นดาพารวยฝนพารวยยิ้มยิ้มแล้วรวยยิ้มพารวย
หลายช่องอยู่ค่ะวันนี้ ค่ะ เออ
ยิ้มแล้วรวยค่ะ
เออยิ้มแล้วรวยติโอ้ยิ้มแล้วรวย
ลัคนาพารวย รายงานตัวหน่อยลัคนาเนี่ยเงียบซะเหลือเกิน
แล้วก็เออ เออลัคนาพารวย แล้วก็แตงโมเกแตงโมพารวย ฝนพารวย ดาพารวย แล้วก็สวัยน้อยร้อยล่ม
ครับ
พ่อใหญ่ไหวสวัย
<laughs>
ของเสียเอกของอีนางกองกอยนะคะพร้อมทั้ง
บ่ใช่
อืม
มาเฮงกับเจี๊ยบเขาเจ้ารู้ดีอยู่ดอกอืมนั่นล่ะผู้ลางคนก็แม่ครูบ่ได้รับสายก็โทรหานี่ล่ะค่ะ
ครับ
ในทีมงานนี่ล่ะอืมคันบ่มีช่อง YouTube ก็บ่มีผู้ใดเห็นปู่เนาะ
ครับผม
ถ้าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ก็บ่ได้เห็น อันนี้ก็บุญหลายสายยาวเออเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็ถือว่า ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะ ที่ได้เออเฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้สร้างบุญนำกันกับแม่ครูจั่งเป็นผลสำเร็จแม่ครูสิสร้างผู้เดียวก็บ่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับผม
เออก็ร่วมแรงร่วมใจกันสายบุญปู่ เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลนั่นล่ะจั่งเป็นบุญเป็นกุศลจั่งเป็นโตเป็นตอนขึ้นมาได้จั่งได้สร้างวัดสร้างวาแม่ครูก็ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตา
ครับ สาธุสาธุ
ปู่บุญคุ้มปู่พุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะนี่ล่ะมาเป็นสักขีพยาน ว่าลูกหลานได้มีบุญมาร่วมสร้างแล้วเด้อปู่เด้อบัดนี้ผู้ข้าแม่ครูเป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ลูกหลานนี่ล่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยแม่นบ่ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะสา
สาธุ
ธุ
สาธุ สาธุ
เอาเนาะครับเนาะอ่ายกมืออนุโมทนาเอานะครับเด้อ
อืมนะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
นะครับเนาะทางช่องเอามาถวายให้นะครับเนาะครับเบิ่งอ่าบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ
สายน้ำเกียก็ไม่ไหว
ว่าสิเป็นอ่าดอกไม้พวงมาลัยต้นเงินนะครับเนาะแล้วอยู่แนวกินมื้อนี้
เด เดได้บ่ได้อยู่ดอก
หามาให้แล้วครับผมเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
ไม่ทำดอกดอกไม้อะไรบ่นั่น อืม
สาธุสาธุสาธุนะปู่ชีปะขาวนะปู่ตาปู่เด้อมันมารับถึงแหวนได้วันกะถวายแล้วเด้อปู่เด้อขอได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาขอพรจากปู่พร้อมทั้ง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลเป็นสะพานบุญให้เด้อมารับถึงแหวนถึงทอง
เงียบบ่ปู
นอนหลับ
สงสัยเนี่ยว่าแล้วนะ
<laughs>
เออหนักหลายไปเอาพวงมาลัยมาให้พ่อ พร้อมทั้งไก่
อืม
เอา เอารถขั้นไหนไปแก้ว่าก็ขอถามมาหน่อย
อืม
เอารถขั้นนั้นไปแก้ว่า
ครับผม
ด้านมันของแท้อยู่รัก ของแท้อยู่รัก นั่นละพ่อบอกเอาขั้นนี้ละเบิดแก้ปกติสังเกตว่านะมหาเฮงถือว่าเหตุจังสี่เฮ้
<laughs>
มหาเฮงไม่ทำอย่างนี้นะ
อืม
ไม่แก่ดอกไม้มาให้พ่อนะ ระวังท้ายนะ มันว่าเฮียบอก เฮ้ยจังไหนว่ากับว่าเฮียบอกเดี๋ยวท้ายมานะ
อืม
เออภาษาแกดอกไม้มาทื่อๆดอกกับไก่ของตัว
อืม
เฮ้ยจังไหนว่ากับว่าเฮียดอกดอกดอกรถน่ะมันเบากระรอกนะมันก็อยู่คือเก่าของมันน่ะ
อืมอยู่ยิงติ่งเลยนะครับเนาะ
เออมันเบาเฮียคือของอีร่างสมพรน่ะ ระวังนะ ระวังทายว่าหันมันหนักเกินหึ่ง ของมหาแห่งประชาทองนี่มันไม่ได้ถือดีดังดีดังดีดังผมนะ ดูดากรถ ประชาแกมาท้องนี่ก็ย่านจากของรถเท่วันนี้ ประชาพวงมาไล่คือคือไม่วะ
ครับผม
กับไก่คือคือนั่นแหละ อ้าวบ่เห็นมันตีมือ โยคิงมึง โยคิงมึง อืมโยคิงมึง พ่อคิงนี่นะ มันไม่จับโตพ่อ ไม่สองโตก็โยคิงมึง
อืม
ไม่หลายโตมันเถียงกัน เอาสองโตกับพ่อ
อืม
ให้มันโยคิงมึงเท่านั้น แล้ว อืมเอาว่านี่ถวายหนังอีกว่าว่า
หมดแล้วปู่
หมดแล้วว่ะเอาหมดแล้ว
เหลือแต่บักพร้าวครับน้ำบักพร้าวปู่
เอา
นั่งว่าในเมื่อปูเฮ็ดกับพัน
มันจะกินได้บ่วะ
ไล่บ่ทันครับปู่
เออเออเออมันจะกินได้บ่ มันข้าไหวเนาะ เนาะ กินได้วะเนาะ กินได้วะเนาะกินได้วะเนาะเออเออจับทางไว้ก็ได้
<laughs> จับท่าใหม่
เออระวังหกนะระวังหกนะ
เออ
เออเออเออหกหกหก ชุดไว้พอละเนาะ เออว่าหกหรอก ว่าหกอีหลี ว่าหกอีหลี บ่บ่ อืม มาไปว่ะ
แล้วปู่
มาได้ว่ะ
ครับ
ไปพากันเมื่อนอนทำ เอ้า ผู้ยืนก็ยืนผู้นั่งก็นั่งผู้เหยียดขาว่าออกไปสิตายแล้วด้วยพอ อึดอัดร้ายว่าท่าน
หมูแซ่บบ่ปู่
ก็แล้วแต่ตัว
หมูแซ่บบ่ล่ะปู
หมูกระแทก มีแต่แนวแทบแท อาหารจานเด็ดแบบนี้ปลาที่เธอ ว่าเคยโคเคยพอ
อืม
มาผลมาเกิด มาเห็ดขักเห็ดไง
ผลไม้ก็หลายเด้อปู่
ตั้งมามาเห็ดขักเห็ดไง
อืม เจวัน
เออกินว่าไหวกินว่าไหวไหวไหวให้ลูกร้านไปกินกัน ไปกินทอดกันเนาะ
ครับ
จ้า
ไปกินทอดกันว่าหมูมันไม่จักตัว
อืม อืม
หมูมีตัวเดียวปู
ว่ามันไม่จักตัว ไปนับดูไปนับดูแค่นั้นแหละ
อืม
นับดู
หมูมีกี่ขา
หมูมีสี่ขาจ้ะ
แล้วมันมีกี่ตัว
มีหนึ่งตัวจ้ะ
เจ้าข่าว
สี่หนึ่ง
เอาจังท่าละแล้วดีไหมแห้ง
นะครับ สา
ทุกผู้ทุกคน
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ